สวัสดีครับ วันนี้จะมาในคลิปวิชาสังคมนะครับ เรื่องการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทีนี้มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมเกมถอดรหัสปริศนากันก่อนครับ อ่ะวันนี้นะครับ ภาพปริศนานะครับ อ่ะรูปแรก รูปที่สอง รูปที่สามและรูปที่รูปที่สี่ครับ รูปที่สามอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เป็นสายชาร์จนะครับ นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าคำว่าอะไรครับ อ่ะ เฉลยนะครับ รูปแรกเนี่ยคือคนกำลังเดินนะครับ อันที่สองเนี่ยคำว่าทาง อันที่สองเนี่ยเป็นสายครับ ก็คือสายชาร์จ อันสุดท้ายคือกลางนะครับ ฉะนั้นก็เฉลยคำว่า เดินทางสายกลาง ทีนี้มันเอาปริศนาคำต่อไปครับ รูปแรกเป็นเลขสามรูปที่สองเป็นห่วงเหล็ก รูปที่สามคือเลขสอง รูปที่สามนะครับ รูปรูปที่สี่นะครับ เป็นรูปเชือกที่ผูกเป็นเงื่อน รูปสุดท้ายคือเทียนไขนะครับ ฉะนั้นคำที่เราถอดรหัสได้คือคำว่าอะไรครับ อ่ะเฉลยนะครับ คือคำว่าสามห่วงสองเงื่อนไข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีว่าอย่างไรครับ หนึ่ง มีความประหยัดออมใช้จ่ายสิ่งของที่จำเป็นนะครับ การเลือกซื้อสิ่งของเครื่องใช้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าใช้จ่ายในสิ่งต่างๆเนี่ย ต้องเลือกใช้จ่ายเมื่อมีความจำเป็นนะครับ อาจจะทำเป็นบัญชีรายรับหรือรายจ่ายของตัวเองในทุกๆเดือน โดยยึดหลักความพอประมาณ มีเหตุผลซื่อตรงแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นครับ สอง นะครับ รับประทานอาหารที่มีปริมาณที่เหมาะสม ควรรับประทานอาหารที่พอดี รับประทานอาหารให้หมดไม่เหลือทิ้ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ใช้หลักความมีเหตุผลในการเลือกรับประทานอาหาร อ่ะ ทีนี้ขยายความนะครับ ใช้หลักความมีเหตุผลในการเลือกรับประทานอาหารก็คือ การเลือกกินของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ แล้วก็ควรกินให้พอเหมาะพอดีนะครับ ตามหลักโภชนาการอาหารทั้งห้าหมู่ สาม ซ่อมแซมของที่ชำรุดให้กลับมาใช้ใหม่ เป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดครับ โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำ ซึ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะใช้ซ้ำได้หลายครั้ง เช่นเสื้อผ้าเก่านำไปบริจาค หรือเอามาทำเป็นไม้ถูพื้น การซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดไม่ทิ้งให้เป็นขยะเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นการรีไซเคิลนะครับ ทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปซื้อของใหม่ๆมาใช้ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นก็คือเสื้อผ้า หรือเอ่อ โต๊ะครับ ถ้าโต๊ะนักเรียนเนี่ยบางทีเรามีโต๊ะเก่าๆนะครับ บางคนก็อาจจะซ่อมแซมให้มันใช้การได้ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นแค่ตะปูมันผุแล้วก็ตอกเข้าไปให้มันสามารถใช้การได้เหมือนเดิมนะครับ หรือเสื้อผ้าก็มาซ่อมแซมเย็บปักซะให้เรียบร้อย การช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่น การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนช่วยเหลืออย่างเต็มที่ตามกำลังของตนเองที่จะสามารถช่วยได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน อ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราก็ควรจะส่งเสริมเนี่ย ให้ตัวเองนะครับ หัดรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ คนอื่นจะได้เห็นใจแล้วก็ช่วยเหลือเราบ้าง ทีนี้มาดูกิจกรรมหนูน้อยคนเก่งครับ มาดูกัน วิเคราะห์นะครับ เรามาดูกันวิเคราะห์ข้อความเกี่ยวกับการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหนึ่งเก็บรักษาหนังสือเรียนเครื่องเขียนไม่ให้สูญหายอ่านี่ถูกต้องครับนะครับ การเก็บหนังสือเรียนเนี่ยก็จะช่วย ทำให้หนังสือเรียนเราเนี่ยอยู่เป็นที่เป็นทางนะครับ ไม่เสียหาย ถ้าเกิดสมมุติว่าหายไปหรือว่าเสียหายเนี่ยเราก็ต้องซื้อใหม่ก็เสียตังค์อีก สองเลือกซื้อเสื้อผ้าที่มีความทันสมัยอยู่เสมอ อันนี้ ก็ไม่ใช่การดำเนินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เพราะว่า ถ้าเราเลือกซื้อเสื้อผ้าทันสมัยอยู่เสมอเนี่ยเราก็ต้องเลือกซื้ออยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น ของเก่ายังไม่ทันพังหรือว่ายังใช้การได้ดีอยู่เลยสภาพใหม่เนี่ยเราก็ซื้อใหม่ซะแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม ใช้เงินอย่างประจักอย่างประหยัดรู้จักออมไว้ใช้ในอนาคตอ่านี้ใช่แน่นอนครับถูกต้องเลย สี่ ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนด้วยความเต็มใจอันนี้ก็ใช่ครับ อ่ะมาดูครับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย มีวิธีการแยกเขาเรียกว่าแบ่งพื้นดินในการ จัดสรรเนี่ยโดย อาจจะใช้ปลูกข้าว เราใช้ปลูกข้าวเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขุดสระน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใช้เลี้ยงปลาแล้วก็ไว้ใช้ในการเกษตร ปลูกผลไม้ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพรที่เป็นไร่สวนผสมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไว้ทำโรงเรือนถนนที่อยู่อาศัย แล้วก็ที่เลี้ยงสัตว์ครับ อ่ะทีนี้มาดูกิจกรรมนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ จะเป็นใบงานที่ห้านะครับ เรื่องการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อ่ะมาดูกันเลยครับ มาดูครับ อันแรกครับ การแต่งกาย การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เรื่องอะไรครับ แน่นอนครับ เรื่องนี้ก็คือ การซ่อมแซมเสื้อผ้า อ่ะตัวอย่างเช่น การซ่อมแซมเสื้อผ้า การซ่อมแซมเสื้อผ้านะครับกว่าจะเขียนย่อไว้เพราะค่อนข้างจะเขียนยาก ประโยชน์ก็คืออะไรครับแน่นอนครับ เราก็ ทำให้ของอะไรครับที่เสียหายกลับมาใช้ใหม่ได้ นั่นเองครับ อาจจะ ทำให้ มันมีสภาพที่ พร้อมใช้งานมากขึ้นก็คือ บางทีเสื้อผ้าเราอาจจะปะเป็นรูครับบางเช่นอย่างเช่น กางเกงอ่ะถ้าเด็กผู้ชายเนี่ยมักจะชอบเป้าแตกใช่ไหมครับอ่านี่ที่รู้กันคือเวลาเตะบอลเนี่ยเป้าแตกก็ก็เอาไป ไปซ่อมซะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ทีนี้มันก็กลับมาแล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ การออมเงินนะครับ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อะไรครับก็คือ ความอดทนอ่าความอดทนความซื่อสัตย์ แล้วก็ ความมีเหตุผลอ่าความมีเหตุผลในการออมนะครับแล้วก็ทำบัญชีครัวเรือนประโยชน์ที่ได้จากเงินออมก็คืออะไรครับเราก็จะมีเงินเก็บครับไว้เหลือใช้นั่นเองเอาไว้ใช้ในยามที่ลำบากหรือเอาไว้ใช้ในการ ลงทุนเป็นต้นอะไรต่อยอดให้กับชีวิตนะครับอาจจะไปสร้างเป็นธุรกิจส่วนตัวขึ้นมาจากเงินออมของเราตรงนี้ครับหรือว่าใช้จ่ายในยามที่เราป่วยหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน การรับประทานอาหารครับการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้คืออะไรครับ ยกตัวอย่างเช่นความพอประมาณในการเลือกกินนะครับ เลือกกินอย่างพอประมาณ การเลือกกินอย่างพอประมาณครับแล้วก็ การเลือกกินของที่มีประโยชน์กับตัวเองนะครับประโยชน์ที่ได้ก็คือสุขภาพร่างกายของเราก็แข็งแรงไงครับ อ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับใบงานเรื่องที่ห้าเรื่องการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครูหวังว่าพวกเราเนี่ยน่าจะได้แนวคำตอบไปแล้วนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้กับแนวคำตอบของเราเอง ทีนี้มาดูอีกใบงานกันครับ ต่อไปครับเป็นแบบประเมินตนเองครับอ่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสกุลวันที่เดือนปีพศนะครับ คำชี้แจงครับให้ระบายสีลงในดาวนะครับใน ดาวของแต่ละกิจกรรมที่นักเรียนคิดว่าทำได้ตามระดับการประเมินเหล่านี้เพื่อประเมินการเรียนรู้ของผู้เรียน หนูสามารถอธิบายหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ในระดับไหนครับถ้าหนูดีมากหนูก็ระบายเต็มเลยแต่ถ้าเกิด อ่ายังไม่ถึงก็ดีมากแต่ก็ระดับดีก็สี่ดาวครับแล้วก็ลดหลั่นลงมานะครับ สอง วิเคราะห์แนวทางการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม ปฏิบัติตนเก็บออมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันอ่าหนูสามารถที่จะ ออมเงินได้ไหมตามเนี่ยตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงได้ไหม ข้อสองนะครับหรือว่าสามารถวิเคราะห์แล้วก็ประยุกต์ใช้หลักการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ หนูก็ระบายมา ว่าหนูอยู่ระดับไหนหนูทำได้ระดับไหนนะครับเห็นความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตอ่ะหนูเนี่ยเห็นความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนถ้าหนูเห็นว่าจำเป็นมากๆหนูก็ห้าดาวไปเลยแต่ถ้าเกิดหนูเห็นว่า เอ่อกลางๆก็อาจจะเป็นพอใช้หรือค่อนข้างดีกลางๆก็คือค่อนข้างดีครับ เห็นความสำคัญของการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนูเห็นความสำคัญของตรงนี้มากน้อยแค่ไหนครับหนูก็ระบายดาวมาหลังจากนั้นครับ ให้หนูนับจำนวนครับ ตารางข้างบนเพื่อบันทึก ผลการเรียนรู้ครับดังนี้กี่ข้อครับหนูเลือกที่หนูให้หนึ่งดาวจำนวนเนี่ยหนูก็เขียนว่า ข้อที่หนูให้หนึ่งดาวเนี่ยมีกี่ข้อ อันที่สองนะครับข้อที่หนูให้สองดาวเนี่ยมีกี่ข้อ ข้อที่หนูให้สามดาวเนี่ยมีกี่ข้อ ข้อที่หนูให้สี่ดาวเนี่ยมีกี่ข้อ ข้อที่ให้ห้าดาวมีทั้งหมดกี่ข้อ หลังจากนั้นครับเราจะสรุปนะครับ วงกลมนะครับรอบผลการเรียนรู้ของนักเรียนโดยนับจากข้อที่ได้ดาวมากที่สุดอืม วงกลมครับข้อที่ได้ดาวมากที่สุดและหนูก็ ทำการเลือกวงครับ ข้อไหนที่ได้ดาวมากที่สุดครับก็คือเนี่ยจำนวนข้อเนี่ย ข้อไหนสมมุติว่าครูได้ ครูได้ห้า ห้าดาวหมดเลยทั้งห้าข้อครูจะเขียนเลขเลขห้าเอาไว้ครับ อ่า แล้วครูก็วงครับมีห้าดาวใช่ไหมดูจากตรงนี้ครับนี่ห้าดาวแสดงว่าดีมากครูก็วงว่าโอเคครูได้ดีมากเยอะที่สุดครูก็วงไว้ดีมากแค่นี้ครับ สามครับการเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องว่างครับที่นักเรียนวางแผนเพื่อทำการพัฒนาเรียนครั้งต่อไปอ่าหนูคิดว่าหนูมีอะไรต้องพัฒนาในการเรียนครั้งต่อไปไหมอย่างเช่น อุปกรณ์หรือว่าสมาธิหรือว่าสถานที่สำหรับเรียนหนูก็เขียนแล้วหนูก็ติ๊กอาจจะเลือกหนึ่งข้อหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับ วันนี้นะครับวิชาสังคมก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะตั้งใจเรียนนะครับ